การจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบโครงการ Project Approach โดย นางสาว Titima Chiangboon ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านเวียงฝาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม การจัดประสบการณ์แบบโครงการเป็นวิธีการสอนที่ให้เด็กได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับหัวข้อที่สนใจอย่างลึกซึ้ง เน้นให้เด็กมีอิสระในการคิด การค้นคว้า หาวิธีที่จะได้คำตอบ และนำเสนอสิ่งที่ได้เรียนรู้นั่นเองค่ะ
โรงงานของเรามีชื่อว่า
โดยการเรียนรู้ของเด็กๆ แบ่งออกเป็น สาม ระยะดังนี้ค่ะ ระยะที่หนึ่ง เริ่มต้น เด็กๆ ได้ศึกษาหน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูน้อยรักถิ่น หัวเรื่องย่อยก็คือผลไม้ในท้องถิ่นอำเภอฝาง ซึ่งเด็กๆ มีความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ เด็กๆ บันทึกความรู้เดิมเกี่ยวกับสตรอเบอรี่ด้วยวิธีการวาดภาพ ระยะที่สอง การรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่เรียนรู้ เด็กๆ และครูร่วมกันวางแผนการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับสตรอเบอรี่ โดยใช้ภาพ หนังสือ และคอมพิวเตอร์ในการสืบค้นข้อมูล เด็กๆ ร่วมกันสังเกตต้นสตรอเบอรี่และส่วนประกอบต่างๆ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้ง เด็กๆ เล่นเกมวิ่งส่งสตรอเบอรี่
เอาเร็ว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 
สังเกตสตรอเบอรี่แต่ละสายพันธุ์ และเปรียบเทียบสตรอเบอรี่แต่ละสายพันธุ์ว่ามีความเหมือนหรือคล้ายกันอย่างไร ร่วมกันเล่นเกมการศึกษา เกมนับจำนวนสตรอเบอรี่ ซึ่งเด็กๆ สามารถนับจำนวนและจับคู่กับตัวเลขได้อย่างถูกต้อง เด็กๆ ได้ร่วมกันดมกลิ่นและชิมรสของสตรอเบอรี่
อ้ำรสชาติเป็นยังไงบ้างคะน้องเพลงหวาน
แบบหวานนิดแม่ยังไม่
หวานนิดนึง เปรี้ยวนิดนึง หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวอ่าน้องพวยรสชาติเป็นยังไงคะ
หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์โดยการปั้นดินน้ำมันเกี่ยวกับสตรอเบอรี่ โดยสังเกตจากผลของสตรอเบอรี่จริง สร้างสรรค์เป็นผลงานสตรอเบอรี่ที่หลากหลาย กิจกรรมเสรีเลือกเล่นตามมุมที่ตนเองสนใจ และยังมีเด็กบางส่วนสามารถต่อเลโก้เป็นสตรอเบอรี่ได้ด้วยค่ะ กิจกรรมกลางแจ้งเด็กๆได้เล่นเกม ส่งผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสตรอเบอรี่ข้ามศีรษะ และลอดใต้ขานั่นเองค่ะ เด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน
เร็ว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  เร็ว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 ผู้ชาย
มีการรวมกลุ่มสำรวจ สังเกต และสนทนาเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นสตรอเบอรี่ และแบ่งกลุ่มร่วมกันประดิษฐ์ต้นสตรอเบอรี่จากวัสดุเหลือใช้ต่างๆ เด็กๆร่วมกันวางแผนและประดิษฐ์ผลงานได้อย่างสวยงามและสร้างสรรค์ และร่วมกันนำเสนอได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ มีการเล่นเกมการศึกษา เรียงลำดับการเจริญเติบโตของต้นสตรอเบอรี่ เด็กๆ ได้มีโอกาสร่วมกันออกแบบท่าทางประกอบเพลง Berry Berry Strawberry และร่วมกันสำรวจผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสตรอเบอรี่ที่เด็กๆ ได้ไปสำรวจและเลือกนำมาจากที่บ้านนั่นเองค่ะ โดยร่วมกันจำแนกผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสตรอเบอรี่ โดยแบ่งเป็นของกินแล้วก็ของใช้ มีการชิมรสและสังเกตตัวเลขและลักษณะข้อความต่างๆ เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ประดิษฐ์สตรอเบอรี่จากกรวยกระดาษ ซึ่งสามารถทำออกมาได้อย่างสร้างสรรค์และแปลกใหม่ด้วยค่ะ มีการร่วมกันสืบค้นข้อมูลเมนูอาหารของหวานที่ทำจากสตรอเบอรี่จากอินเทอร์เน็ต และร่วมกันสนทนาและเลือกเมนูอาหารของหวานที่ทำจากสตรอเบอรี่ที่สนใจอยากจะลองทำกัน ซึ่งผลปรากฏว่าเด็กส่วนใหญ่สนใจอยากจะลองทำสตรอเบอรี่นมสดปั่น จึงได้ร่วมกันวางแผนจัดเตรียมอุปกรณ์และขั้นตอนวิธีการทำ ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ระบายสีภาพ แล้วตัดเป็นรูปสตรอเบอรี่ตามเส้นได้อย่างสวยงาม น่ารักมากๆเลยค่ะ มีการเล่นเกมการศึกษาจับคู่ภาพอาหารของหวานที่ทำจากสตรอเบอรี่ เด็กๆ ได้เคลื่อนไหวท่าทางประกอบเพลง Berry Berry Strawberry ตามที่ได้ร่วมกันออกแบบนั่นเองค่ะ
Shy and so shy Freckle freckle on my face Polka dot.
ร่วมกันจัดเตรียมอุปกรณ์ในการทำสตรอเบอรี่นมสดปั่นด้วยกันค่ะ ไปดูขั้นตอนวิธีการทำสตรอเบอรี่นมสดปั่นของเด็กๆกันเลยค่ะ
เอาเลย
เมื่อเด็กๆได้ร่วมกันทำสตรอเบอรี่นมสดปั่นกันเสร็จแล้ว ก็ได้ชิมรสชาติและแสดงความคิดเห็นกันว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เด็กๆร่วมกันสนทนาถึงประโยชน์ของสตรอเบอรี่ และเล่นเกมกลางแจ้งมอญซ่อนสตรอเบอรี่
มอนซ่อนผ้าสตรอเบอรี่อยู่ข้างหลัง ไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีตูดเธอ ตูดใครตูดมัน ตูดฉันไม่เกี่ยว ตูดเธอคนเดียวไม่เกี่ยวกับฉันวางไปค่ะ ไปค่ะ เร็ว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 
ระยะที่สาม การสรุปโปรเจกต์ เด็กๆแบ่งกลุ่มสรุปการเรียนรู้ในแต่ละหัวข้อร่วมกัน และแบ่งหน้าที่การนำเสนอในกลุ่มของตนเอง มีการลงมือจัดแสดงเพื่อแบ่งปันความรู้และเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการเรื่อง โอ้โห สตรอเบอรี่ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในระดับปฐมวัยได้รับชมกันค่ะ
Strawberry, if you're shy, you can sing, sing along with me. Berry, berry, strawberry, berry, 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 strawberry, berry, berry. Blushing, blushing, red face. Shy, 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 I'm so shy. Freckles, freckles on my face. Dot, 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 wow, polka dots. Shy, shy, so shy, but it's okay. Very, very strawberry, very, very lovely strawberry. If you're shy, you can sing, sing along with me. Look at me, strawberry, very, very lovely strawberry. If you're shy, you can sing, sing along with me. ลักษณะของต้นสตรอเบอรี่มีรากลำต้นโคนใบดอก การเจริญเติบโตของต้นสตรอเบอรี่ เมล็ดต้นกล้าออกดอกออกผลสตรอเบอรี่ที่สมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากสตรอเบอรี่มีของใช้และของกินหนึ่งยาสีฟันสองลิปสตรอเบอรี่ขนมที่มีไส้สตรอเบอรี่เยลลี่สตรอเบอรี่ยาสตรอเบอรี่นมสตรอเบอรี่ลูกโป่งสตรอเบอรี่เยสตรอเบอรี่วิธีการทำสตรอเบอรี่นมสดปั่นใส่ข้อที่หนึ่งใส่สตรอเบอรี่ลงไปข้อที่สองใส่นมสดลงไปนมสดยิ่งชอบกินขั้นตอนที่สามใส่นมข้นหวานลงไป ขั้นตอนที่สี่ใส่น้ำแข็งลง อ้าวต่อไปปิดฝา ให้เข้ากัน
โดยเด็กๆสามารถดำเนินการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่เด็กๆได้ทำและค้นพบกันอย่างสนุกสนาน กระตือรือร้น และมีความภาคภูมิใจในตนเองเป็นที่สุดค่ะ ดังนั้น การจัดประสบการณ์แบบโครงการจึงเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กๆที่แตกต่างจากการจัดประสบการณ์โดยทั่วไป คือการเปิดโอกาสให้เด็กได้สร้างทางเลือกและใช้การตัดสินใจ การให้เด็กได้เรียนรู้ความผิดพลาดของตนเอง ให้เด็กได้คิดวิเคราะห์เพื่อช่วยในการคิดและตัดสินใจในครั้งต่อไป การให้เด็กคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นความลึกซึ้งในเรื่องที่ศึกษาขึ้นอยู่กับความสนใจของเด็กที่จะค้นคว้าหาความรู้ของตนเอง และครูจะให้คำแนะนำตามความสนใจที่เด็กอยากเรียนรู้ ในแต่ละระยะของการทำโครงการ กิจกรรมที่เด็กได้ทำอย่างหลากหลาย จะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ และพัฒนาโครงการที่จะทำจนเป็นผลสำเร็จนั่นเองค่ะ